สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับภาพจิตรกรรมฝาผนังนะครับที่ มีเรื่องราวเกี่ยวกับพืชซ่อนอยู่มากมายนะครับเดี๋ยววันนี้เราไป พบกับภาพเหล่านี้กับครูไก่และก็ผมกันนะครับไปเลยครับ
เรามาดู จิตรกรรมฝาผนังนะคะตลอดจนภาพสลักนะคะซึ่ง มีเกี่ยวกับทางด้านพฤกษศาสตร์คือมีพืชพันธุ์ต่างๆซึ่ง คนโบราณได้ทำไว้แสดงไว้นะคะที่วัดราชโอรสารามค่ะอันนี้เป็นวัดที่ รัชกาลที่สามนะคะมาบูรณะไว้นะคะเดิมมีมาตั้งแต่ครั้งกรุงศรีอยุธยานะคะนะแล้วก็นอกจากจะจิตรกรรมฝาผนังอะไรทั้งหลายแล้วก็ยังมีภาพนะคะที่เป็น ตำรายาไทยนะคะ อยู่ในนี้ด้วยนะคะเพื่อที่ว่าคนไทยจะสามารถเข้าถึงระบบสาธารณสุขได้ง่ายนะคะนะเพราะสมัยก่อนสมัยโบราณน่ะถ้าไม่มีเงินมากๆก็ลำบากนะคะอันนี้รัชกาลที่สามท่านทำให้ทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมเสมอกันนะคะ
ก็นึกว่าเราอยู่ตรงอยู่ตรงนี้แถวแถวนั้นปรากฏมาอยู่ตรงนี้
อยู่นี่ค่ะ
โอ้แต่อันนี้ใช่เลยที่ที่เคยเรียนมาบอกว่าเป็นวัดแบบว่า จีนบอกว่าท่านขึ้นแบบคนจีนว่าทุกอย่างเป็นจีนหมดเลย
ช่างช่างจีนมาทำค่ะ
แบบศิลปะจีนวัตถุจีนทุกอย่างจีนหมดเลยแบบว่า
เนาะ เนี่ยดูสิอันนี้ก็หลุดออกมาเสียดายจัง
อืม
เกี่ยวกับทางสิริมงคลนะคะสิริมงคลของจีนเขาเนี่ยนะทรัพย์สินเงินทองนะคะนะและอย่างพวกนี้ก็ พุตานหรือเหมาตานเนาะภาษาภาษาจีนเขาเรียกพุตานหรือเหมาตานเป็นดอกไม้ที่ ถือว่าสวยงามที่สุดนะสวยงามที่สุดของทางจีนเขานะคะนะแล้วก็เกี่ยวกับความสูงศักดิ์ตำแหน่งหน้าที่การงานหลายอย่างเลยนะคะอันนี้ถือเป็นไม้มงคล นะและในที่นี้เนี่ยอย่างเรามองนอกจากจะมีรูปภาพของดอกไม้อย่างดอก พุตานนะคะพุตานที่เราเห็นเนี่ยไม่ใช่พุตานดอกพุตานที่เราพวกชบานะคะอันนั้นไม่ใช่อันนั้นดอกมันจะเปลี่ยนสีเขาถือว่าเป็นไม้แห่งความสับปรับแต่อันนี้พุตานอันนี้เป็นพุตานที่เป็นเครื่องหมายของจักรพรรดินะคะหรือของประเทศจีนเนาะ แล้วนี่ดูนะ
มีดอกบัว
เราเห็นมีบัวสายด้วยน่าเก๋มากเลยบัวสายนะคะ
บัวสาย
เนาะ อันนี้ก็จะเป็นแนวความคิดของช่างช่างจีนนะคะ
ก็คือผสมของไทยไปด้วย
ผสมค่ะค่ะก็จะมีแล้วก็ช่างจีนเขาก็
จะมีท้อตรงนี้ได้ไหมอาจารย์ตรงนี้ท้อไหมครับ
อ่า
หรือส้ม
ไม่แน่ใจว่าจะเป็น แอปเปิลอะไรหรือเปล่าเพราะส้มส้มเนี่ยเนี่ยมันก็จะมีเนี่ยส้ม
อ๋อ ก็ของจีนก็ส้ม
ส้มเพราะว่าเขาไม้หอมยอดของไม้หอมของจีนเหมือนกัน นะคะกุหลาบเนี่ยเราจะเห็นเล็กๆก็ทำไว้นะคะ
กุหลาบ
เนาะเนี่ยเนี่ยอันนี้ แล้วมี อ่าอันนี้ก็น่าจะกลุ่มดอกบัวเก๋ไหมดูทำเหมือนเหมือนดอกบัวเลยเห็นไหมมีมีเกสรเพศผู้ นะคะกระจายอยู่ตรงรอบรอบฐานหรือทอรัสของ ไอ้ที่เราเรียกฝักบัวเวลาติดผลแล้วเนี่ยเนาะเนาะอันนี้ก็คือกลีบดอกนะมีมากมายนะกุหลาบโบตันนะคะ นะ อ๋อแหมสวยสดงดงามมีชีวิตชีวานะคะแต่ทั้งหมดก็คือสิริมงคลนะคะสิริมงคลเนี่ย ดูทุกที่เลย นะมีไปทุกที่อ่ะเราไปดูภาพอื่นมั่งเผื่อเราจะเจอภาพอื่น
อันนี้ก็อันนี้ก็ชัดนะอาจารย์อันนี้มาจัดเป็นโต๊ะเลยนะ
อ่า
อันนี้โหมีสารพัดเลยนะ
อันนี้ อันนี้ท้อไหม
อันนี้ทอ
นะคะอ๋อ
แล้วก็เอ๊ะอันนี้พวกนี้เป็น persimmon นะพวกแบบ
ใช่อ๋อแต่พับมันจะพับมันไอ้ตรงจุกมันจะเป็น
พลับพลับ งงงง
เป็นหน้าลงมางุ้มๆลงมาค่ะ
อืม
นะมันจะมีจำนวนจำกัด
แต่อันนี้อันนี้ทอแน่ๆแล้วก็นี่พวกดอกพวกโบตันนะ
เนาะ เนาะน่าจะใช่ค่ะเนี่ยเพราะว่าเป็นแล้วมันจะมีอีกอันที่เราจะพบเขาเขาอันนี้น่าจะส้ม
ส้มอันนี้แบบอันนี้ส้มเหรอส้มใหญ่เลยนะ
นะคะ นะ ส้มมีจะมีส้มโอกับส้มธรรมดาที่ที่สิริมงคลของทางจีนเขานะคะ
อ๋อ
แต่ไม่ว่าจะอะไรก็ตามเราจะเห็นส้มมือนะคะ
อ่ะส้มมืออยู่นี่ส้มมืออยู่นี่
นะอ๋อเพื่อความมั่งคั่งเนี่ยที่บอกเลยนะคะทุกคนจะต้อง มีความมั่งคั่ง
เพราะส้มส้มมือภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่า Buddha hand
อ๋อพุทธาใช่ไหมคะ
มือ หัตถ์พระมือพระพุทธเจ้า
ก็ เขาถึงได้เป็นสิริมงคลของจีนเพราะเขาเขานึกถึงพระพุทธเจ้านะคะ
ใช่ใช่ครับ อ่าแล้วก็เป็นมือแล้วเป็นสีเหลืองด้วย
อ่าแล้วก็พุทธแห่งแล้วก็ภาษาจีนเนี่ยเขาเรียกอะไรสักอย่างเนี่ยลืมไปแล้วค่ะ
อืม ก็จะเห็นเหมือนจะเป็นกุหลาบนะอาจารย์นะจะ
ใช่
พวกกุหลาบไปเยอะ
กุหลาบมีเนี่ยเป็นเป็นไม้
อุ๊ย อันนี้ไอริส
มี
ไอริสเดซี่ไอริส
เออใช่มีไอริสด้วย
เป็นไม้แบบเมืองมีอบอุ่นหน่อยเขตอบอุ่น
ขึ้นไปทางเหนือเราก็จะมีนะคะทางเหนือเราก็จะมีที่
ของเราเรียกมีชื่อไทยไหมครับอาจารย์
อ่า มีอะไรนะลืมไปแล้วนะ อะไรแม่อะไรสักอย่างนึงเนี่ยดูสิลืมชื่อค่ะ
อืม กูเจิง
เออมีกุดเจิ้งแล้วมีลาย มีนกยูงอยู่ข้างใน
มีลำโพงด้วย ไม่ใช่แล้ว เนี่ยแต่ผมว่าเนี้ยมันก็เลยกลายมันน่าจะเป็นส้มอาจารย์เลยนะ
ได้ ส้มค่ะอันนี้ส้มเล็ก
หรือนี้จะเป็น หรือนี้จะเป็นมะม่วงนี่แต่มันมีตูดเนี่ยมันมีตูดตรงเนี้ย
เนาะ มันเหมือนนะถ้าหน้าตาอย่างเงี้ยนะเหมือนกับเป็นพวกละมุดพวกพวกเซียนท้อนึกออกไหมละมุดละมุดคาแม
อ่ะอ่ะอ่ะคิดคิดมาดูใกล้ๆนะ
รูปเนี้ยค่ะเหมือนละมุดคาแมเลยนะ
ต้องไปหารูปเทียบ
เนาะ เหมือนเซียนท้อเพราะว่าตรงปลายอย่างที่บอกอะ
ตูดมันย่น
อย่างที่อาจารย์เบียร์บอกว่าตรงนี้มันเป็นรอยเนี่ยเราจะเห็นในพวกเซียนท้อ นะคะ นิคของช่างแต่ละคน
โอ้ตันกำลังแบบกำลังบานอย่างเงี้ยนะ
นะคะ เนาะกำลังบานออกมา อันนี้ก็ไม่ทราบอะไรเพราะว่าส่วนมากเนี่ยสิริมงคลเขาจะมีโบตันมีดอกเบญจมาศนะคะมีเบญจมาศ
คือตอนสมัยเรียนบอกว่าวัดเนี่ยเป็นวัดที่เก็บสะสมศิลปะจีนไปเยอะที่สุดในวัดไทย
อืม ค่ะ
จนเกือบจะเป็นวัดจีนแล้วนะ
ก็เหมือนพระพนัญเชิงอะ
อืม
พระพนัญเชิงก็
พระราชาคนจีนขึ้น
สนใจไหมเนี่ยที่ไปชอบต้องไปค้าง ไปค้างเพราะว่ามันจะใช้เวลาดูนานค่ะทุกตามวัดเนี่ย
แต่ว่าพระนางเชิญออกไปแป๊บเดียวนะหรือว่าไป
อ๋อทางเชิงเฉยๆไม่ว่าอยุธยาน่ะไปค้างถึงจะดี
คือ อยุธยาใช่ไหม
นะคะแต่ว่า
เขาเขาไม่ค่อยกล้าค้างยังไงอาจารย์
พวกนี้
พี่ดุดุ <laughs> นอนที่ไหนก็จะมี อันนี้มันเก็บเป็นเป็นแก๊กในตอนใจคลิปนะจะได้มีมุกบ้างมีแต่วิชาการไม่ได้
กันเบียร์
อ่าไปเสมา
พัทธสีมาทำไมถึงมีสองใบนะคะลืมไปแล้ว
ผมก็จำไม่
จำได้ไหมคะ
ไม่ได้เหมือนกันแต่ว่าแต่ว่าปกติคือวันนี้ใบเสมาเนอะเสมาก็จะเป็นแบบว่าถ้ามีตรงไหนก็คือเป็นที่ระบุเป็นเขตพัทธสีมาใต้นี้ก็จะเป็นลูกนิมิตบอกว่าทำไมฝังลูกนิมิตก็คือฝังนี่แหละอยู่ใต้นี้เป็นการบอกว่าอันนี้เป็นเขตพุทธคุณ
ค่ะ เขตพัทธสีมา อืม อ่า
ใช่ไหมก็คือบอกว่าในวัดก็จะมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระพุทธก็คืออยู่ตรงนี้เขตพัทธสีมาพระธรรมก็คือจะมีหอพระไตรหอพระไตรปิฎกแล้วก็พระสงฆ์ก็คือกุฏิ
ค่ะ อ่า ค่ะ อ่า กระทรวงก็อยู่แยกออกไป
ก็จะเป็นแยกส่วนกันไปนะก็คืออันนี้เป็นตัวบอก
ค่ะ เนาะ
แต่ผมจำไม่ได้ว่าสองใบเดี๋ยวไปหาข้อมูลเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นขึ้นอินเสิร์ตนะฮะ
พัทธสีมาเหมือนกับว่า
<laughs> ใบสองใบ
ว่า น่าจะเป็นว่าเก่าหนึ่งอันหรือเปล่าไม่แน่ใจแล้วก็มาบูรณะ
ใช่ใช่ผมผมผมจำได้ว่าถ้าเกิดสองใบเนี่ยคือถ้าเกิดว่าทั่วไปจะมีใบเดียว
พอมาบูรณะมันก็ ใบเดียวค่ะ
แต่สองใบคือเหมือนแบบเป็นการบูรณะซ้อน
บูรณะซ้อนใช่ไหมว่าของเก่าเขามีอยู่แหละใช่ไหมคะ
ซ้อนอีกทีหนึ่ง ใช่เหมือนจะแบบเป็นการบอกเป็นการบ่งบอกว่ามีการอะไรนะ
เนาะเพราะ
ทำรอบพัทธสีมาอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ
เพราะว่าวัดหนึ่งเนี่ยจะจะมีอะไรพัทธสีมาได้อันเดียว
อืม
แต่ถ้าเกิดมีหลายอันเนี่ยก็คือจะต้องมีการ
บูรณะขึ้นมานะคะ
รื้อหรือต้องขอทำใหม่เลยอันนี้จะเป็นสัญลักษณ์ว่าอย่างนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาข้อมูลกัน
อืม ค่ะ
เดี๋ยวขึ้นอินเสิร์ตนะฮะ
เพราะเพราะเพราะวัดนี้เนี่ยก็ อะไรนะตอนที่รัชกาลที่สามมาตั้งทัพตอนเป็นพระบรมโอรสาธิราชใช่ไหมใช่ไหมอ้อเป็นเป็นเป็นพระราชโอรสก่อน
เป็นพระเจ้าโอรสก่อนนะ
นะคะแล้วก็ท่านก็อธิษฐานว่าท่านถ้าชนะเมื่อไหร่ท่านจะกลับมาบูรณะ นะคะแล้วก็เลยทำ เพราะว่าเอ่อจากตามที่อ่านมาเขาบอกว่า อยู่เขตจอมทองเนี่ยวัดนี้มีชื่อว่าวัดทองหรืออะไรนี่แหละแล้วก็ตาม
อ๋อก็คือตั้ง ที่มาเปลี่ยนเป็นวัดราชโอรสาราม
ค่ะตอนหลังจากที่รัชกาลที่สองพอท่านชนะแล้วรัชกาลที่สองก็ ออกลูกชายเนี่ยลูกชายท่าน
อืม
ใช่เลย สองสาม จะไปทำสวัสดีวันอังคารค่ะฟื้นความจำคนแก่ ค่ะ โพแล้วเนี่ยเราก็ยังมีวัดราชโอรสารามเนี่ยที่จะมีตำรายาไทยที่จารึกไว้ นะคะ นะนี้ก็ท่านให้ทำไว้เพื่อชาวบ้านจะได้ใช้เพราะแต่ก่อนเนี้ย เอ่อไม่มีเงินน่ะจะไปหาหมอตรงไหนไม่มีอ่ะนอกจากเศรษฐีท่านก็เลยให้ใช้ชาวบ้านเข้ามาดูได้ อันนี้คือแผนปลิงนะคะ
แผนปลิงคว่ำคือต้องวางปลิง
ค่ะวางปลิงตามจุดต่างๆนะคะแล้วปลิงก็จะดูดเลือดอันนี้จะเหมือนหนังจีนถ้าใครเคยดูหนังจีนสมัยก่อน
ตามตำแหน่ง หวาย เนี่ย วางปลิงห้าตัว
ค่ะ ค่ะแล้วมันดูดต้อง
แก้ตามืดเป็นต้อ
อ่าคือดูดจนปลิงปลิงปล่อยอะ
อุ้ย เพราะมันเต็มตัว
ให้มันเต็มตัวนะพูดง่ายๆนะเหมือนกับที่เราบอกเอาเลือดชั่วออกนะคะ
แต่แล้วถ้าเกิดแก้เส้นผูกนี่ต้องเอาวางปลิงมาตรงตรุษเนี่ยนะ
นะ ตรงตรุษนะค่ะ
น่ากลัวมากเลยอะ
อืมเนี่ยแก้ไข้ตัวร้อนแก้ไข้ ให้กระหายน้ำก็เอาวางตรงนี้ตรงข้อเท้านะคะ อันธพฤกษ์แข็งอยู่เดี๋ยวต้องไปดูนะคะนี่เป็นคำศัพท์โบราณ
โหแต่ละคำ
แก้ตะโพกตายแลก็คือเหมือนกับหมุนไม่ได้แต่ว่าไปดูเห็นไหมมันอยู่ที่ขานะคะ
สะโพกสะ อืม
เเราจะมีแผงปลิงปลิงคว่ำแล้วก็จะมีแผงปลิงหงายด้วยเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
ปิงคว่ำปิงหงาย
อ๋อ หมดเลยนะ
เลือนหมดเลย
วิธีทำนะเรื่องที่มาทำนะเขาไปตามจารึกโบราณอย่างเงี้ยเขาก็จะต้องเอากระดาษมาแล้วก็เอานั่นน่ะดินสอ
ขูด
ขูดขูดแล้วก็ไปอ่านจารึกกันแล้วก็ไปเก็บ
อ๋อ นี่เดี๋ยวนะ มันอาจจะพอได้อยู่
ค่ะ ทำทำพื้นใช่ไหมคะ
เนี่ยพอเห็นอยู่
เดี๋ยวจะให้ดูว่าเป็นอะไรมั่ง
ไฟไฟเดือนห้าสมุนแวงกรุงเขมา
อ่า กุ้งขมเหลา
กรุงเขมาอ่ะ
นะคะกุ้งขมเหลา
โกดทางเก้า
โกดทั้งเก้าใช่ไหมคะ
โกดทางเก้าสิงห์ ลอเทียนทง อะไรเนี่ย
รากอะไรนะคะ
สิงละ กะชะเอมนะชะเอมทาง
อ่าชะเอมเนาะ
เนี่ย
เจตพังคีรากเจตพังคี
เจตพังคีกระบูนกระบูน
การบูน
ลูกโนนกระวาน ลูกในกระวาน
ลูกในกระวานก็คือเมล็ดอะเนาะสงสัยนะคะ
อ๋อ รากเนี่ยรากเขือชิ้นเขือคืน
มันมะเขือขืนนะคะ
มะเขือคืน ลูกเอมอ่ะลูกชะเอมสะค้าน
สถานนะคะยาร้อนเนี่ย
เออ
เพราะว่าไม่เห็นนะ เอ่อเจตพังคีใช่ไหมคะพวกนี้ก็คือรากเวลาที่มาใช้
โอ้นี่ถังเช่าไหมอาจารย์ถังเช่า
สัง
ถัง
ไม่ไม่โบราณจะเรียกสังเช่า
ถัง โอ้เนี่ยสั่งดึงเรื่องสอเสือสั่งเช่า
นะ
โอ้โหเนี่ยหญิงกินหาย
อ่าไหนดูซิโรคอะไรถึงหญิงกินหาย
เนี่ยสิทธิการิยะ เลือดกล้านักตีขึ้นไป ไม่สมประดี นะโรคเลือดไหมน่าจะเป็นแบบว่า
อ๋อ
ประจำเดือนอะไรเงี้ย
ประจำเดือนนะ
ให้สลบเคยให้ชักเบื่อติน กำบากมี ออกลิ้นกระด่าง <laughs> ทั้งหลายอันกลัวอันนี้ชื่อว่าเลือด อ่านไม่ออกใหญ่ กว่า นกทั้งหลาย มิโทษดังกล่าวโอ้ยากจัง
ภาษาโบราณ
ก็คือ ก็คือเป็นเนี่ยแล้วก็เริ่มเป็นนะครับประซิว
เราก็เลยว่าใช้สมุนไพรอะไรบ้าง
อ่าแล้วก็ดีประสิงขาวลูกจันดอกจันเทียนดำเทียนขาวเกลือขมิ้นอ้อย
ขมิ้นอ้อยค่ะขมิ้นชันจะแรงไป
กระชายไพลอันนี้ก็คือเป็นสิ่งอันนี้คือตั้งแต่ทางนี้ไปก็จะเป็นทั่วไป
ก็เป็นพืชสมุนไพรเนาะนะคะ
อืมก็คือน่าจะเป็นโรคเลือดสักอย่างหนึ่ง
เพราะเราจะเห็นนะอย่างเงี้ยมีผิวมะกรูดมีการบูนนะพวกนี้รากจิตพังคีก็มีน้ำมันหอมระเหยมันจะมีกลิ่นของมันนะคะ ตรงที่ใส่ถังเท่าเนี่ยถังเท่า
สั่ง
เป็นไงกันบ้างครับสำหรับการเยี่ยมชมวัดในวันนี้นะครับ ยังไม่หมดนะครับ เดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันในอีก อี พี หนึ่งนะครับเราไปดูกันว่าผมกับอาจารย์ไก่จะพาพวกเราไปดูอะไรครับ เดี๋ยวกลับมาในคลิปหน้าครับ